ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพวงพยอมวิเศษชาติค่ะ เป็นพนักงานขายของร้านประชารัฐปตทคลองสองค่ะ
เป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นพนักงานของปั๊มหรือว่าเฉพาะอันนี้
เฉพาะอันนี้ค่ะ ก็คือ เป็นพนักงานขายของประชารัฐเลย
ของประชารัฐเลยเหรออ้าวแล้วไปสมัครได้ไงฮะ
ค่ะ อันนี้ทางพัฒนาชุมชนค่ะก็จะติดต่อ
อืม
ผ่าน อะไรนะกรรมการหมู่บ้าน
อืม
ค่ะ แล้วกรรมการหมู่บ้านก็ประชาสัมพันธ์ว่าใครจะมาสมัครอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาสมัครค่ะ
อ๋อ ซึ่งเราก็อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
แล้วร้านนี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยฮะ
ตรงนี้เปิด9 โมงค่ะ ปิด1 ทุ่มปิด
ปิดทุ่มหนึ่ง
ค่ะ ปิดทุ่มหนึ่ง
รายได้เป็นไงครับ เปิดมากี่เดือนแล้ว
เปิดมาเปิดตั้งแต่เดือนกรกฎาค่ะ
กรกฎา
ค่ะ
ปี
ปี59
ปี59
ค่ะ
แล้วก็ทำตั้งแต่นี้จำอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ถึงปัจจุบันเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้รายได้ตอบแทนเดือนเท่าไหร่ครับหมายถึงว่าตัวพี่นะ
เดือนละ10,000 บาท
เดือนละ1 บาทค่าจ้างนะ
ค่ะค่าจ้าง
ก็โอเคเนาะ
<laughs>
ได้ของเนี่ยเอามาจากไหนบ้างครับ
เป็นสินค้าของชุมชนทั้งหมดค่ะ
ชุมชนที่ปทุมเหรอหรือว่า
ค่ะใช่ใช่ชุมชนที่ปทุมทั้งหมด
อ๋อ มีอะไรบ้างครับลองแนะนำหน่อยครับผม
อ่า ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย จะเป็นกลุ่มพลาสติกของคลองสอง ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นสบู่น้ำแร่ทับทิมเป็นสบู่เหลว
อืม
อันพวกนี้จะเป็นสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด ชุมชนจะรวมกลุ่มกันผลิตขึ้นมาแล้วก็มาฝากขายที่ร้านประชารัฐของเรา
แล้วเสียค่าใช้จ่ายไหมชุมชน
ชุมชนไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเชลฟ์ให้เขาเอาของมาขาย
ค่ะใช่ใช่
รายได้เป็นไงครับ
รายได้ก็
อ่ะเป็นจริงจริงจริงจังๆเลย
จริงๆจังๆ
เออขายได้โอเคไหม
ก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่
วันตกประมาณเท่าไหร่
วันหนึ่งถ้าขายดีหน่อยก็700-800 พัน
700-800 ถ้าไม่ดีเลยอ่ะ
ถ้าไม่ดีเลยก็100 กว่าบาทนี่ก็มี
<laughs> ร้อยกว่าบาท อ่ะแล้ว คือปัดที่คนมาซื้อทุกวันเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณวันเท่าไหร่
<laughs> เฉลี่ยอยู่ประมาณวันเท่าไหร่ก็ประมาณ200-300
200-300
ค่ะ
อื ที่ผ่านมานะเสาร์ที่เปิดใช่ไหม
ค่ะใช่ เสาร์ที่เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ
เปิดทุกวัน อ้าวเหรอแล้วพี่ทำคนเดียวเหรอ
ค่ะ ก็จะมีบางทีก็จะมีน้องเข้ามาเปลี่ยนบ้างเป็นน้องพาร์ทไทม์
เปลี่ยนสลับกัน อ๋อพาร์ทไทม์
ค่ะใช่
แล้วระบบในร้านเป็นไงบ้างครับของตกแต่ง
ของตกแต่ง
เข้ามาปุ๊บตอนแรกเข้ามามีอะไรบ้าง
เข้ามาตอนแรกก็ไม่มีอะไรเลยก็จะมีเป็น shelf เป็นพัดลมเป็นอะไรเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็คือชุมชนก็คือจะมา
เอาแค่ของมาลง
นำสินค้ามาวางอย่างเดียว
อ๋อ
ค่ะ
แล้วไออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี่เขาให้อะไรบ้างครับทำอะไรได้บ้างเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ย
คอมพิวเตอร์ก็จะมี
ไหนพาไปดูหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม สำหรับใช้บันทึกการทำงานของพนักงานเนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นสต็อกสินค้าของแต่ละเดือน
อ๋อเป็นโปรแกรมพิเศษเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะคืออันนี้ก็คือเป็นเราใช้
เซล
Excel ธรรมดา
อ้าวเราทำเองเหรอ
อันนี้ทำเอง
<laughs> อ่ะแล้วเครื่องคอมเขาให้อะไรมาเนี่ย
แล้วคอมก็ให้อะไรมา
หมายถึงคอมระบบคอมมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่เห็นมี <laughs> เขายังไม่ได้เซ็ต
อ๋อก็เป็นเครื่อง โล่งๆอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะเป็นเครื่องโล่ง
ไหนขอดูหน้าโปรแกรมหน่อยครับสเปคมันเป็นไง
ๆเป็นอย่างนี้เฉยๆค่ะ
เฉยๆเลย คอมปกติแล้วต่ออินเทอร์เน็ตได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะจะใช้
หรือไอ้ตัวนั้นตัวอะไร
ตัวไหนคะ
ไอ้ตัวหน้ากล่องอะไร
ตัวนี้เหรอคะ
อ่า
ตัวนี้เป็นกล่องเชื่อมไปที่จอทัชสกรีนข้างหน้าค่ะ
จอทัชสกรีนอันไหนอ่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะมีของการท่องเที่ยวด้วย พี่ก็ทัชสกรีนได้เลยพี่จะดูจังหวัดไหนทั่วประเทศไทยได้หมดเลย
อ๋อก็คือใช้นิ้วทัช
ใช่ค่ะ อ่าเป็นภาค จะดูภาคไหนก็เราไปแตะไปที่ภาคตรงนั้นก็ได้
ไหนเราลองทำให้ดูได้ไหมครับผม
เอาภาคไหนคะ
เอาภาคกลาง
ภาคกลางนะคะ ก็จะเป็นจังหวัด จะดูจังหวัดอะไรก็จะมีจะเป็นจังหวัดปทุมก็แตะที่ปทุมที่ปทุมแล้วก็จะมีข้อมูลว่าจะดูท่องเที่ยวแบบไหนจะดูข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอ
ค่ะใช่ อย่างข้อมูลอันนี้ก็คือเป็นเทศกาลอย่างเงี้ย
อืม
เป็นภาคมาก่อน
ก็คือเป็นข้อมูลเสร็จอยู่แล้วก็คือทัชสกรีนกด
ค่ะเป็นข้อมูลท่องเที่ยวเฉยๆค่ะก็กดดูได้เลยแล้วจะเลือกดู
ก็กดดูได้เลย
ค่ะ
ไฟมันส่องด้วย
อันนี้มันแดดมันร้อนใช่แดดมันส่อง
แดดมันส่องไง แต่ว่าไอ้ระบบคอมอ่ะ
ไม่ค่อยเห็น
ก็คือเป็นเครื่องเปล่าๆแล้วก็มาลงไอ้
เป็นเครื่องเปล่า
Excel เอา
ๆค่ะ Excel นี่คือทำเอง
ทำเองได้ระบบที่มันไปเชื่อมกับอะไรไม่มีใช่ไหม
ระบบที่มันเชื่อมมันเป็นของมันเป็นเว็บไซต์ของประชารัฐอะค่ะ
อ๋อเว็บไซต์ประชารัฐให้เราเข้าไป
ให้เราเข้าไปตรงเว็บไซต์นั้นแล้วก็คีย์ข้อมูลเข้าไป
อ๋อก็อันนี้ก็จะไปส่งเขาปกติ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ตัวนั้นก็จะลิงก์ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวนั้นมากกว่าที่ว่าลิงก์ทั่วประเทศ
อ๋อคือไม่เกี่
ไม่ใช่ตัวทัชสกรีน
ยวกับระบบตรงนี้เลย
ใช่ไม่เกี่ยวกับทัชสกรีน
อืม
มันจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของประชารัฐนะคะแต่ว่า ตอนนี้เน็ตมันหมดหนูยังไม่ได้เติมเน็ต
อ้าวเน็ตไม่มีให้เหรอ
จะใช้ตัวนี้ เน็ตไม่มีให้
<laughs>
เราต้องใช้ตัวนี้
อันนี้คือของตัวเอง
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ที่ร้านเขามีให้แต่พอดีซิมที่เขาให้ไว้แล้วมันหมด
หมายถึง
หมดโอ
หมด <laughs> หมายถึงอันนี้ซิมที่ร้านให้
ค่ะใช่
อ๋อ
ก็คือจะเสียไว้ตรงนี้
แสดงว่ามีแค่กล่องนั้นน่ะกล่องนั้นต้องเปิดคอมก่อนบ้าถึงจะขึ้นทัชสกรีนหรือว่าเปิด
ค่ะ เปิดคอมก่อนค่ะ
กล่องแล้ว เปิดคอมก่อนคอมตัวเนี้ยนะ
ค่ะ คอมตัวนี้จะลิงก์กับตัวนี้แล้วก็ไปตรงนู้น
อ๋อ ระบบนี้มันเลยแพงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
จะมีแค่เนี้ยนะ
ทำเองค่ะ
อะไรโต๊ะตู้โชว์อะไรที่ถ่ายรูปมุมถ่ายรูปอยู่ตรงไหน
มุมถ่ายรูป หมายถึงถ่ายรูป
ที่แบบเขาบอกว่ามีเก้าอี้เป็นชุดโต๊ะให้ถ่ายรูปได้เป็นจุดถ่ายรูปไปอยู่ตรงไหน
อ๋อเป็นตัวนี้ <laughs> คือเราใช้วางสินค้าเพราะมันแคบนะคะ
ไหน อ๋อก็คือตัวเนี้ยนะ
ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นเก้าอี้นั่งอะค่ะที่เห็นข้างอะไรไหมคะ
อ๋อเป็นเก้าอี้นั่ง
ค่ะพอดีสินค้าตรงนี้มาจากเมืองทอง ผู้ประกอบการยังไม่ได้รับกลับ
อืม
มันก็เลยเป็นวัดที่วางสินค้าไปก่อน
โอเค อืม เดี๋ยวผมจะไปเผื่อไปสกู๊ปไปทำสกู๊ปแล้วก็เผยแพร่อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันมีหลายที่เขากำลังจะบอกว่าไอ้ตู้เนี้ยมันประมาณ800,000
<laughs> ตู้ไหน
ช็อปเนี้ย
เหรอ
ถึงไหม
ไม่รู้สิ <laughs> พี่ก็ดูเอาแล้วกัน
<laughs> แต่ว่าของเราก็ไม่เกี่ยวกับท่องเที่ยวอยู่แล้วถูกปะเพราะเราก็คือชุมชนที่มาทำงาน
ไม่เกี่ยวค่ะ ค่ะใช่ก็คือชุมชนมาทำงาน
แล้วเรามองโครงการนี้ดีไหมโอเคไหม
จริงๆโครงการนี้หนูว่าดีนะ
อืม
ก็คืออย่างน้อยๆ <coughs> ผู้ประกอบการยังมีหวังว่าทำขึ้นมาแล้วมันยังมีที่ขาย
อืม
จะขายได้บ้างไม่ได้บ้างก็ นะ
และอย่างที่ปทุมไอ้ตรงเนี้ยมีกี่ร้านอ่ะ
<laughs> มัน ค่ะ มีสองร้านจะมีอีกร้านหนึ่งอยู่ที่ถนน345
3 4 5
ค่ะใช่
ก็แบบเดียวกันหมดเลย
แบบเดียวกันแต่ตรงนั้น
ของทุกอย่างหมด
แต่ตรงนั้นสินค้าเขาจะค่อนข้างเยอะเยอะกว่าตรงนี้นะ เพราะว่า
แต่ขนาดมันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ
ขนาดเท่ากันแต่ว่าปั๊มเขาอะร้านค้าเขาจะเยอะ
อืม
คือร้านค้าเขาจะเรียงกันเป็นแถวแถวแถวไปอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เขาตรงนั้นยอดเขาจะดีกว่าตรงนี้นิดนึง
อืม
ไม่นิดละเยอะเลย <laughs> ค่ะแล้วแต่จุดแล้วแต่ทำเลด้วย
แล้วแต่จุดด้วยนะการวาง
ตรงนี้ร้านมันตั้งเดี่ยว
อืมอ๋อมันไม่ได้อยู่ในจุดของ
คือใช่มันไม่ได้อยู่รวมกับร้านค้าอื่นอย่างเงี้ยยอดขายมันก็จะโลนิดนึง
อืม ถ้าจะเสนอโครงการนี้ให้มันโอเคขึ้นเนี่ยต้องทำปรับปรุงยังไงบ้าง
ตรงนี้ถ้าอยากปรับปรุงยังไงอยากให้ตั้งตรงที่มีแบบ แหล่งแบบว่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนเดินผ่านอย่างตลาดน้ำนี่ก็น่าตั้ง
อืมอืมแต่ทำไมแล้วเขาเลือกตั้งที่ปั๊มปตท
อย่าง
เขาบอกมันเป็นจุดที่คนที่เข้ามาเติมน้ำมันเผื่อไป
อืมเป็นจุด ใช่ค่ะเป็นจุดที่เข้ามาเติมน้ำมันแต่บางครั้ง บางปั๊มเนี่ยเขาไม่มีร้านค้าร่วม
อืม
อืมก็คือร้านตั้งเดี่ยวๆอย่างเงี้ยยอดขายมันจะไม่ค่อยดีเท่าไรแต่ว่าถ้ามีร้านค้าร่วมอย่างร้านข้าวหรือว่าร้านอะไรคือเรียงๆไปอย่างเงี้ยยอดขายเขาจะดีนะ
อืมอ่ะมันเดี่ยวไปอะเนาะ
ใช่ อันนี้มันเดี่ยวไปไง
มันดูเหมือนมาตั้งตู้อะไรอะนะ
อาถูก <laughs> คือถ้าเกิดมีเนี่ยอย่างสมมุติเราตั้งข้างร้านอเมซอน ตั้งข้างเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เงียบเหงาอะ
เออตรงนี้มันจะเงียบนิดหนึ่ง
วันละเท่าไหร่นะ ย้ำอีกที
<laughs> วันละประมาณ300
<laughs> แบบเลย
คือเฉลี่ย
เฉลี่ยแต่ก็อยู่ไหนบอกร้อยกว่าบาทไม่เหรอ
ค่ะ บางคือโลอันนั้นคือโล <chuckles> คือยอดต่ำ
<laughs> แล้ววันละ
<laughs> อืม
อืม ก็ต้องดูไปนะ
ค่ะก็ต้องดูไปก็คือก็ดีกว่าก็ชุมชนเขาก็ได้มา วางมาดูเออบางทีก็จะปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้บางทีลูกค้าติชมมาอะไรก็ได้พัฒนาได้อันเนี้ยสินค้าได้ อืม
แสดงว่าไอ้ตัว ไอ้ของถ้าแพงที่สุดมันคือระบบคอมที่เปิดแล้วก็ขึ้นไป touch screen ถูกไหม
ค่ะน่าจะใช่
แล้ว touch screen คนมาใช้เยอะไหม
ก็ลูกเออเวลาเขามาจอดรถอย่างเงี้ยเขาก็ดูเขาก็มามอง
แต่แดดมันส่องอ่ะ
แดดใช่แดด
มันมองไม่เห็นเลยว่า touch screen มันจุดอยู่ตรงไหนอ่ะ
มัน
และประตูเป็นไงฮะ
อ๋อตูบวม
ฮะ ทำไมอ่ะ
<chuckles> ฝน <chuckles> โดนฝน
ฝนตก เฮ้ยมันทำจากไม้เหรอ
มันเป็นไอ้เนี่ย ชานอ้อย
อ๋อบวมแล้วเหรอ
อืมจะบวมนิดนึง
เปิดไม่ได้แล้วเหรอ
มันต้องใช้เทคนิคนิดนึง
มันบวมเหรอ
ใช่มันบวมเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
อืม